ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพา พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับไปชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขาย นะครับอีกหนึ่งแปลง พื้นที่ตรงนี้นะครับตั้งอยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี ถนนที่มองเห็นตรงนี้นะครับเป็นถนนเส้น304ตรงนี้เป็นโชว์รูมรถนิสสันนาวาร่านะครับแล้วก็เลยโชว์รูมนิสสันไปก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรีนะครับ ตรงที่บัตรถ่ายตอนนี้นะครับเขาเรียกตลาดไทยประคองนะครับ อยู่ตรงตลาดไทยประคอง ตรงข้ามกับเซเว่นนะครับ เซเว่นตรงเนี้ยนะครับพื้นที่ตรงนี้จะเป็นสี่แยกนะครับเนี่ยนะครับสี่แยก ถ้าเรา เลี้ยว ไปด้านนี้นะครับตรงไปจะเข้าตลาดกบินบุรีนะครับอยู่ตรงหน้าเซเว่นนะครับ ตอนนี้บัตรอยู่ขาเข้ากรุงเทพนะครับ ถนนเส้น304นะครับ พื้นที่ที่ต้องการจะขายนะครับ ราคาไร่ละ 750,000 บาทนะครับเข้าจากถนนเส้นนี้เข้าไป1กิโล นะครับ1กิโลเท่านั้นนะครับตรงนี้เป็นตลาดไทยประคอง นะครับ ที่รอบข้างตลาดนะครับโซนนี้ราคามีแต่หลักล้านอัพทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ตรงเนี้ยนะครับต้องการจะขายนะครับก็เลยขายไร่ละ 750,000 ราคานี้ ทางคุณพี่น่าจะบอกเผื่อต่อนะครับ ราคาไร่ละ 750,000 บาท เข้าตามถนนลาดยางเข้าไปนะครับแล้วติดถนนลาดยางเส้นนี้เลย ถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ถ้าเราเลี้ยวเข้าด้านซ้ายไปเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นถนนเส้น304นะครับ ถนนเส้น304แล้วก็ ตรงข้ามกันไปก็จะเป็น ถนน ลาดยางเข้าไปตลาดกบินบุรีเข้าไปบ้านโคกประแพง นะครับไปได้หมดเลย ถนนเส้นนี้เข้าไปจะเข้าไปตำบลย่ารีนะครับ ไปดงขวางไป ออก วังท่าช้างไปได้หมดเลยนะครับตรงนี้ตลาดไทยประคองนะครับมีตลาด ทุกวัน นะครับ ตลาดจะมีทุกวันทุกช่วงเย็นนะครับแล้วก็ช่วงเช้าก็จะมีไม่ค่อยเยอะนะครับจะมีช่วงเย็น จะมีทุกวันเลยนะครับ เราจะเข้าจากตลาดตรงนี้ไป1กิโลเท่านั้นนะครับ โซนนี้คนส่วนใหญ่จะหาทำเป็นที่ ห้องเช่าห้องแถวนะครับต่างๆ นะครับนี่สภาพแวดล้อมรอบๆก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะครับก็จะเป็นตลาดใหญ่เลยทีเดียว ตลาดตรงนี้เป็นรองตลาดกบินบุรีนะครับ นี่นะครับก็จะมีห้องเช่าห้องแถว ด้านนี้ก็จะเปิดเป็นตลาดผักนะครับเนี่ยกำลังจะเปิดทำการเป็นตลาดผัก นะครับ แล้วก็มองเห็นไปที่มองเห็นด้านหน้าไปนั้นก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินบุรี ถ้าตรงไปด้านทิศตะวันตกอีกนิดนึงนะครับก็จะเป็น ที่ว่าการอำเภอกบินบุรีนะครับโรงพักกบินบุรีแล้วก็ ศาลกบินนะครับ จะอยู่ครบหมดเลยนะครับเราจะเข้าจากถนนเส้น304เข้าไป เพียงแค่1กิโลเท่านั้น นะครับ1กิโลนะครับ ระหว่างทางเข้าเนี่ยนะครับก็จะมี เป็นวัดเป็นโรงเรียนต่างๆนะครับ ทางเข้า1กิโลเนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ เป็นวัดแล้วก็ ก็จะมีเป็นโครงการบ้านจัดสรรนะครับเป็นโครงการบ้านอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ก็กำลังที่จะ เริ่มสร้างกันแบบอลังการเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีโครงการบ้าน นะครับ ถนนเส้นนี้ กว้างประมาณ10เมตรนะครับก็รถสัญจรวิ่ง สวนกันได้สบายเลยนะครับ แล้วก็จะมีโรงโม่ต่างๆนะครับอยู่ในบริเวณนี้นะครับ1กิโลเท่านั้นนะครับเข้าจากตลาดเข้ามานะครับ ด้านในเข้าไปก็เลยแปลงที่ดินที่ต้องการจะขายเนี่ยนะครับเลยไปประมาณสัก300เมตรก็จะเป็นอบต.ย่าลีนะครับ อบต.ย่าลี แล้วแยกซ้ายตรงนี้ก็จะเป็น แยกซ้ายตรงนี้ก็จะเป็นวัดนะครับเนี่ย วัดจานเท่านะครับ วัดจานเท่า นี่นะครับ1กิโลเราก็วิ่งมาถึงเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถนิดนึงนะครับแล้วก็จะพาลงไปชม พื้นที่ที่ต้องการจะขาย นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถสักครู่หนึ่งนะครับ ก็คือจอดตรงนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาต ที่ต้องการจะขายก็คือสวนยูคาแปลงนี้ ที่ดินเสมอถนนเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับบัตรลงมาด้านล่างนะครับ ไฟฟ้าน้ำประปาน่าจะมีเรียบร้อยนะครับ นี่เลยนะครับตั้งแต่ริมตรงเนี้ยแล้วก็ยาวไปด้านนู้น หน้ากว้าง110เมตรนะครับเดี๋ยวบัตรจะพาข้ามไปชมด้านในนะครับเป็นที่โคก เสมอถนนเลยทีเดียวนะครับ ราคาไร่ละ 750,000 บาทราคานี้มาคุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับ ราคามาคุยกับทางเจ้าของได้โดยตรง นี่นะครับออกไป จากตรงนี้ออกไปตลาดนะครับไทยประคองนะครับถนน304เพียงแค่1กิโลเท่านั้น นะครับ การสัญจรรถวิ่งตลอดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าถนนเส้นนี้เป็นถนนหลัก สามารถที่จะออกไปนิคมบ่อทองได้นะครับไปตำบลย่ารีไป สี่แยกสามทหารได้หมดเลย นะครับ นี่เลยนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาเข้าไปชมพื้นที่นะครับตรงนี้ นะครับ ออกไป1กิโลเท่านั้นนะครับก็เป็นถนน304ตลาดไทยประคอง นะครับ ที่นะครับเป็นที่โคกเสมอ ถนนนะครับสูงกว่าถนนด้วยซ้ำไปนะครับเป็นที่โคกลูกรัง ทางคุณพี่เจ้าของปลูกยูคาไว้นะครับเนี่ย นะครับ เดี๋ยว ถ้าไปอีกด้านหนึ่งนะครับไปด้านเนี้ย นะครับไปด้านนี้ก็จะไป ออกไป เลยมุมแปลงเราไป300เมตรนะครับก็จะเป็นอบต.ยะลีเป็นตำบลยะลีนะครับแต่ที่ดินตอนเนี้ย ขึ้นตำบลกบินนะครับอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี นะครับเป็นที่โคก ด้านหน้าเนี่ยนะครับระหว่างแปลงเนี่ย จะสูงกว่าถนนด้วยซ้ำไป นะครับจะสูงกว่าถนนเลย เป็นที่โคกสวยๆนะครับแล้วด้านท้ายก็ slope ลงนิดๆนะครับ slope ลงไปเรื่อยๆนะครับ มีขอบเขตชัดเจน ริมด้านนี้ก็ติดกับ สวนของเพื่อนนะครับ นี่เลยนะครับ ไร่ละ 750,000นะครับหายากที่โซนนี้ ส่วนใหญ่มีแต่หลักล้านนะครับ นี่เลยนะครับแบบนี้เลย ที่ดินสวยๆนะครับตรงนี้ เดี๋ยวจะให้ชมรูปแปลงนะครับชมรูปแปลงจำลองก่อนนะครับ ขออนุญาตวางนิดนึง รูปแปลงนะครับจะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นถนน304ตรงนี้เป็นโรงพยาบาล นะครับเป็นโรงพยาบาล แล้วเวิร์กเนี้ยนะครับทั้งหมดเลยแล้วก็ ทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นของ ตลาดนะครับตลาดไทยประคอง นะครับแล้ววิ่งเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามา1กิโลนะครับก็จะถึงที่ต้องการจะขาย หน้ากว้าง110เมตรนะครับ หน้ากว้าง110เมตรแล้วก็เป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้เลยนะครับ อันนี้แปลงที่เป็นสวนป่าอยู่ตอนนี้นะครับเป็นของเพื่อนนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นทางแยกเข้าวัดวัดก็อยู่ตรงนี้ แล้วเราลิ่งเลยมาด้านนี้นะครับ เลยมาด้านนี้ วิ่งเลยตลาดมาประมาณสัก 300-400 เมตร ก็จะเป็นที่ว่าการอำเภอ โรงพยาบาลเป็นที่ว่าการอำเภอแล้วก็เป็น โรงพักกบินบุรีนะครับศาลกบินบุรีอยู่นี่หมดเลย นะครับอยู่เวิ้งนี้หมดเลย นะครับ เราเข้าจากถนน304เข้ามา1กิโลก็ถึงที่ต้องการจะขาย นะครับก็คือที่ดินแปลงนี้นะครับ นี่เลยนะครับรูปแปลงจะเป็นแบบนี้สี่เหลี่ยมสวยๆเลยนะครับ นี่นะครับแบบนี้เลย ราคาไร่ละ 750,000เนี่ยราคานี้ ต่อรองกับคุณพี่เจ้าของได้โดยตรงนะครับบรรยากาศฝนก็มาด้วย ตอนนี้ปลูกยูคาไว้นะครับเป็นยูคาตอแรกนะครับเนี่ย ก็ปลูกยูคาไว้นะครับ ทางคุณพี่ต้องการจะขายก็เลยเพิ่งบอกขายนะครับ ทีแรกจะไม่ขายนะครับทีแรกจะไม่ขายทีนี้ก็มีความจำเป็น ที่ต้องใช้เงินนะครับก็เลยต้องการที่จะขาย นะครับสภาพในแปลงเป็นที่โคก สูงกว่าถนนลาดยางนะครับ เป็นที่โคกสูงกว่าถนนลาดยางแล้วอย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับหน้ากว้าง110 เมตร นี่นะครับแบบนี้ พื้นที่ตรงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมานะครับถ้ามาชมที่ดินแปลงนี้13 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวานะครับเนื้อที่13 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวา ขายไร่ละ 750,000 เท่านั้นเองนะครับราคานี้ มาคุยกับคุณพี่เจ้าของโดยตรง รอบข้างมีแต่ไร่ละหลักล้านขึ้นนะครับ1.2 ล้าน 1.3 ล้าน 1.5 ล้านก็ว่ากันไปนะครับอยู่หลังตลาด เข้ามาลักษณะนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับ ตอนนี้ก็จะรกนิดนึงนะครับเพราะว่ามองไม่ค่อยเห็นเลยนะครับ คุณพี่เขาต้องการจะขายเดี๋ยว เวลานั้นนะครับก็จะเอารถไถมาไถตามร่องอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะมองเตียนหมดเลยนะครับ ถ้าเราต้องการซื้อที่ ไว้ทำโรงงานหรือว่า เป็นห้อง เช่าห้องแถวเป็นโครงการบ้านจัดสรร ตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ราคานี้คุยกับเจ้าของโดยตรงนะครับคุณพี่เจ้าของ ตั้งไว้ไร่ละ 750,000นะครับราคานี้มาคุย กับคุณพี่เจ้าของโดยตรง ถ้าท่านเดินทางมาถ้าเปรียบเทียบจาก ชลบุรีนะครับเนี่ยสภาพที่แบบนี้เลยนะครับเป็นที่โคก สูงสวยๆแบบนี้ นะครับ แล้วอยู่ในละแวกตลาด ไทยประคองนะครับอยู่ที่ ตำบลกบินอำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ที่ในโซนตลาดอย่างนี้ ราคานี้ก็หายากนะครับส่วนใหญ่มีแต่ ไร่ละล้านอัพทั้งนั้นเลยนะครับ เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่โคกเสมอแบบนี้เลย นะครับเป็นที่โคกลูกรังเสมอ หน้าท้ายกว้างเท่ากันนะครับหน้าท้ายกับ กว้างเท่ากัน ด้านหน้ากว้าง110เมตร ด้านท้ายก็กว้าง110เมตรเช่นกันนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม สวยๆเลยนะครับ บัตรว่าจะพาเดินไปอีกริมหนึ่งนะครับสงสัยจะไม่ทะลุนะครับเพราะว่ามัน ค่อนข้างจะไกลพอสมควรนะครับ เพราะว่าบัตรเดินเข้ามา แค่นิดเดียวเองนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้นะครับถ้าท่านเดินทางมาเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรา นะครับฉะเชิงเทรานี้ ฉะเชิงเทรานะครับ91กิโลเท่านั้น นะครับ แล้วจากตรงเนี้ย จากพื้นที่ตรงนี้นะครับไปสี่แยกกบินบุรี สี่แยกกบินบุรี9กิโลนะครับแล้วก็ นิคม304 21กิโลนะครับจากตรงนี้ไป คุณท่านใดที่มองอย่างเงี้ยนะครับก็จะงงนิดนึงนะครับเพราะว่าบัตรเดินเข้ามาในแปลงนะครับ ก็อาจจะทำให้มองเห็นสภาพ พื้นที่ไม่ทั่วถึงหรือไม่ชัดเจนนะครับต้องขออภัยด้วย นะครับสนใจชมรูปโฉนดทักเข้ามานะครับ เบอร์ 0980075266 นะครับ ถ้าท่านจะเดินทางไปเที่ยวตลาดโรงเกลือนะครับ ยามโควิดหายนะครับถ้าโควิดไม่มีแล้ว ถ้าท่านจะเดินทางไปเที่ยวตลาดโรงเกลือจังหวัดสระแก้วนะครับ อยู่ที่อรัญนะครับจากตรงนี้ไป105กิโลนะครับ จากที่ดินตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ105กิโล นี่นะครับเป็นที่โคกที่สวยแบบนี้เลย นะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ลูกรังหรือว่า ต้องการซื้อที่ทำโรงงาน เป็นบ้านเช่า นะครับตรงเนี้ยคนค่อนข้างจะหาเยอะนะครับที่หาทำบ้านเช่าบ้านอะไรเนี่ยนะครับ พอดีคุณพี่เจ้าของเพิ่งแจ้งมานะครับบัตรก็เลย ได้มารีวิวนะครับ วันนี้เป็นวันที่30นะครับ เดือน11วันที่30เดือน11เวลา 16 นาฬิกานะครับที่บัตรมาถ่ายตอนนี้นะครับ คือ4 โมงเย็นนะครับ16 นาฬิกานะครับ ก็ฝาก พี่ๆเพื่อนๆคุณๆไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป จบไลฟ์นะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้บัตรด้วยบัตรก็ขอขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับบัตรก็ต้องขออภัย เป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ บัตรขออวยพรให้นะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณทุกท่านมีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกท่านให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ มีแต่ความร่ำรวยความเจริญรุ่งเรืองนะครับสำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่แปลง 13 ไร่ 3 งาน 39 ตารางวา ราคาไร่ละ 750,000ไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ